คลิปนี้ใครกำลังกินข้าวอยู่ให้วางข้าวก่อนแล้วมาดูนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันมีเรื่องของอึ เอ้ยคลิปที่มีกิน วันนี้ก็เราอะไรเนี่ยกวดวิชาแตะเพื่ออึ อันนี้คือเราอยู่ในเกมอึกันนะนี่นี่นี่อึเพื่อนเห็นปะ
ก้อนโคตรใหญ่
เอ้ยใครตดไว้เฮีย มาแล้วโอ้โห โอ้ยโอ้โอ้โอ้
อนุสาวรีย์
เฮียมึงขี้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะเอ้ยมาถึงเราต้องมาหาทางขี้ก่อนวะตอนนี้มาถึงอ่ะทุกคนก็จัดกันเลยตรงกลางแบบไรออนหมดขี้ครับวันนี้เราจะมาขี้กันนะเป็นไรออนต้องขี้ได้ทุกที่ครับนี่ฮะจัดไปขี้ก้อนโตฮะร้อยห้ากิโลกรัม อุ้ยนี่ไงอันนี้อึกูโอเคขายฉันต้องการขายอึนี้ เสร็จแล้วซื้ออาหารผักชีอ๋อต้องกินผักให้มันอึต่อ อืมกินผักละ กดเหมือนออดิชั่นเลยนะครับ อืมมาละ ตอนนี้กูมีอึหนึ่งร้อยสามสิบสี่ แอล บี สีเขียวน่าจะกินชาเขียวมาวันนี้
กินผักชีต่างหาก
คือเกมไม่ <laughs> เอาวะมีสี่ร้อยบาทแล้ววะอุ้ยนี่ไงโอ้เราต้องซื้อของพวกโดนัทเคลือบน้ำตาลอันนี้มัน ห้าพัน นะครับไม่มีตังค์ซื้อคือเป้าหมายของเกมนี้คือทำอึให้ก้อนใหญ่แน่เลยนะครับแต่ว่าจะทำยังไงเดี๋ยวต้องดูกันต้องเสียตังค์หรือเปล่าซื้อ Robux อ่ะฉันต้องการขายตอนนี้มีหกร้อยบาทแล้วเก็บตังค์ซื้อนี่ก่อนดิกินโดนัทอะห้าพันอะ โหคือถ้ากดผิดคือโดนเลยครับทุกคนอันนั้นมันอึไฟด้วยอะคืออะไรอะ
แฮมสเตอร์อึไฟ
โหยากเหมือนกันนะทำไปเล่นไปนะ อืมอืมอืมเคยเล่นมาโอเดชั่นอะ
ทีนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วคือเรากินอะไรไปเนี่ย
อึของเราก็จะกลายเป็นสีนั้นครับอย่างนี้ผมกินกระหล่ำปีอึผมก็กลายเป็นสีเขียวแล้วก็เอาอึไปขายต่อแสดงว่าถ้าเรายิ่งกินของแพงไปเนี่ยอึเราจะยิ่งมี
มูลค่ามากขึ้น
เอ้ยมีขโมยด้วยว่ะขโมยของอะ ที่ขโมยขี้เหรอเพื่ออะไรเนี่ยเออเอ้ยกูไปขโมยสักคนนึงดีกว่าว่ะอันใหญ่ๆอ่ะแล้วก็เอามาขายว่ะเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้ขี้ติดไฟโดนนี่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 ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่โดนกู รอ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  โอ้ยมันมันนานจังวะมันมันถือยังเอ้ยมันถือแล้วมันถือแล้วโอ้อันเล็กจัดน้องไอ้นี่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 เด็กช่างไอ้นี่เด็กช่างใส่หมวกขโมย poop ทั้งหมดว่ะอ๋อมันคำว่า poop ทั้งหมดเลยก็คือขโมยขี้ทั้งหมดเลยเฮ้ยนี่ไงกูขโมยแล้ว เรียบร้อย you have stole all เอ บี ซี poop ไม่เห็นมีอะไรเลย กินป่ะพี่โอ้โหเผลอขี้แข็งเอ้าอะไรวะเนี่ย กินกะหล่ำยังไง เฮ้ย เอ้ยเอ้ยแม่งหูก้อนยังใหญ่อะแม่งเอ้ยกูขโมยได้ป่าวะเฮ้ยกูขโมยมันไม่ได้อะเมื่อกี้ยี่สิบเก้า Robux กูหายไปแล้วขโมยขี้ทั้งหมดคุณซื้ออึทั้งหมดสำเร็จอุ้ยได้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 กูได้กูได้กูได้กูขโมยมันมา เอานี่เอาไปเอาไปเอาไป แบ่งแบ่งยังไงวะแบ่งยังไงวะแบ่งได้ไหม แบ่งยังไงวะ โอ้แบ่งไม่ได้วะจบแล้วลงทุนวะอันนี้กูจะได้ไม่ต้องฟาร์มเองไงขโมยอื่นคนอื่นอุ้ยสามพันบาทครับเฮ้ยกดขายทั้งหมดได้แบบวะฉันต้องการขายทั้งหมดของฉันนี่หกพันบาทซื้อโดนัทได้แล้วนี่กูแดกโดนัทแล้วมาแล้วนี่กูมีโดนัทแต่ปัญหาคือกูจะกินยังไงอืมนี่เอ้ยทำไมกินโดนัทแล้วมันยังไม่เป็นไอ้นี่วะกินยังไงวะเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ยมันใหญ่เกินว่ะทุกคนมันทำกันยังไงวะมันทำไมมันใหญ่กันจังวะแต่ละคนหนึ่งในโอกาส หนึ่งพัน นี่คืออะไรอะเปิดประตู
Go away, stupid noob.
Go away stupid
จริงๆคลิปนี้นี่มีเต้ยด้วยแต่ผมดันลืมอัดเสียง Discord นะแต่เสียงไอ้เต้ยจะมาตอนท้ายผมมารู้ตัวอีกทีนึงก็กลางคลิปแล้ว
คือระหว่างทางเนี่ย
ผมเจอคนแบบติดไฟครับก็นั่งหาว่ามันทำยังไงวะก็ไปเจออันนี้เนี่ย
อึ นี่ไงซอสร้อนเนี่ยกูว่าแล้วทำให้ลุกเป็นไฟเนี่ยไม่มีในสต็อกจัดเลยสามสิบเก้า Robux
ด้วยความสงสัยครับผมจัดมันเลยเพราะผมอยากรู้ว่ามันจะติดไฟจริงไหมฮะโดนไปสามสิบเก้า Robux แล้วผมก็มานั่งอึกลางสาธารณะ
นี่
ทีนี้แล้วก็ไปขายครับปรากฏว่าได้ประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบสามบาทก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นครับก็นั่งขี้ต่อผมจัดเลยครับขี้อัตโนมัติอยากให้มันขี้แบบเร็วๆ
นี่ครูต้องเสียตังค์เพื่อทดลองใช่ไหม เออว่ามันกดให้เลย เฮ้ยมัน auto ได้เลยว่ะดูดิอุ้ยอุ้ยอ๋อถ้าเราอุ้ยเฮียมาแล้วนี่ไงถ้าเราขี้ถ้าเรากินไปแล้วมันก็จะยิ่งไอ้นี่มันก็จะติดตัวเราไปเลยเฮ้ยกูว่าต้องต้องโดนแล้ววะว่าต้องโดนแล้ววะมาแล้วฉันอยากขายอึนี้ สามพัน บาทกูมาแล้วไงกูเอินละหมื่นสี่ตอนนี้กูมีหมื่นสี่เดี๋ยวกูลองดูก่อนนี่กูจัด Robux ก่อนตำนานนี่ค่าอึทำให้อึเป็นสายฟ้าซื้อได้เลยเพื่อน้องๆว่ะขออนุญาตขอดูนะว่าอึสายฟ้าเป็นยังไงโอ้โหกูมาเสียตังค์กับเกมไม่ใช่นี่อย่าไปบอกใครนะเขาจะด่าเอาอืมมาแล้ว อืมเอาเฮียไปกด spacebar คุณนึกว่าเป็น audition อืม มาแล้ว โอ้ เชี่ยมึงดูดิเฮียกูใหญ่รุ่นใหญ่สุดในเนี้ยอะน้องๆลองเดินตามอะเชี่ยแม่งสุดยอดเลยว่ะนี่แหละความสนุกของเกมนี้โอ้โหกูมีแสนนึงอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้แล้วทีนี้ถ้าเกิดกูขี้อัตโนมัติมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ด้วยปะ แบบเรืองแสงอะเบิบ นี่โอ้ย โอ้โหมึงดูที่นั่นดิมันเกาเหมือนกันกูขโมย Robux แม่งดีกว่าวะกูขโมยแม่งดีกว่าวะนี่ไอตัวเนี้ยใช่ไหมไอตัวนี้ใช่ไหมลงทุนแค่ยี่สิบเก้า Robux ได้แม่งหมดเลยทั้งตัวแม่งอะ
<laughs> Yeah, boy.
ปึ๊บเรียบร้อยกูขโมยแม่งมาแล้ว เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้ยเออมันเอาไปขายหมดแล้วเอาอะไรอะเอามีกล้วยมีนมแอปเปิลทองเมื่อกี้กินนี่นี่ไปอะไอเครื่องดื่มพลังงานอะโอ้โหพิซซ่าแพงสุดว่ะทำให้กลายร่างเป็นผีทำให้อึเป็นสายฟ้าชอบก็จัดประหยัดทำไม อืมมาดูพิซซ่า อืม มาแล้ว What the f ขี้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกูลองขี้อัตโนมัติดิอันนี้คือสาวเดินตามเลยนะอันเนี้ย
สาว Roblox
ตอนนี้ใหญ่สุดสองร้อยกิโลกรัม อืมอืมอืม อืมอันที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้สองร้อยกิโลกรัมเฮ้ยมันมี faster ด้วยนะแบบทำให้ขี้ไวขึ้นอ่ะตอนนี้กูมีตังค์เป็นล้านเลยว่ะโหกูมีสี่สี่สี่ล้านอ่ะแอปเปิลทองคำยังไม่ได้ซื้อเลยว่ะขอลองแป๊บสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับ เอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะใครตายอ่ะ เชี่ยขี้ทองขี้ทองแล้วก็เรืองแสงอ่ะโอ้โหแบบมอล่าจัดอ่ะแต่ว่าก้อนมันไม่ใหญ่เลยอ่ะข้อเสนอรายวันฉันขโมยลูกแอปเปิลทองคำมาในราคายี่สิบบาทเอาไหมให้ฉันยี่สิบเก้า Robux โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนมันหลอกไอ้ ตอนนั้นมันสี่ร้อยไอ้ที่นี้แค่นี้เองฟรี สอง เอ็กซ์ ขนาดอึรายวันกดไลค์และเพื่อนนี้โปรดเอ้ยเอาวะเอาดิเพื่อทำให้อึเราใหญ่เราทำได้อยู่แล้วข้อผิดพลาดกรุณาอ่านป้ายและตรวจสอบว่าคุณเข้าร่วมกลุ่มแล้วหรือไม่ เฮ้ยทำไมอ่ะเข้ากลุ่มเหรอแล้วเพิ่มเกมนี้ในรายการโปรดอย่างนี้ไงกดไลค์
กดไลค์คลิปนี้ด้วย
อ่าแล้วก็โอ้โหมีคนเข้ามาแล้วสามสิบสามล้านคนอ่ะเกมไม่ใช่เนี่ยแค่มึงขี้อ่ะเออเพิ่มลงในรายการโปรดทำยังไงวะกูติดแจ้งเตือนด้วยอ่ะอ๋อนี่ไงรายการโปรดมากูวางสิทธิ์แล้วกูข้อผิดพลาดการเข้ากลุ่มแล้วหรือไม่เอ้ยมันบอกเข้ากลุ่ม ดี เอส เพื่อปลดล็อกอะไรวะ
โอ้เฮียไปอันอันไรกันไปไป
โอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปไม่
เงื่อนไขมันเยอะจัดเลยว่ะแจ็คกี้แบบขนาดสองเท่าอ่ะ
งือ เออกูได้ใหญ่กูดอมได้ไปนึงการจำลองวันที่สร้างแชทด้วยเสียงกล้องร้านค้าเซิร์ฟเวอร์นักพัฒนานี่ไงร่วมกลุ่มนี่ไงเข้าร่วมชุมชน มาแล้วครับผม มาฮะเอาละมาดูกันว่าอึเราจะใหญ่ไหมอ้างสิทธิ์ครั้งละยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมันได้กล้วยมาเว้ยเต้ย
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ ไปฝั่งนู้นดิเฮ้ย
เดี๋ยวนึงดิเฮ้ยอย่ามองดิเฮ้ยขี้อยู่ นี่มาละ
เฮ้ยโดนหลอก
เฮ้ยทำไมอึกูไม่ทองแล้ววะ
ร้านอาหารเติมสินค้าแล้วพี่ตาม
เอ้ยมันมีจำกัดด้วยเหรอวะแบบอึทองอะไรพวกเนี้ย
มีเครื่องดื่มให้พลังงานยี่สิบห้าล้าน ซื้อยัง
มันขายเหรอมันไม่ได้ขายนี่
แท็กซี่เออหนึ่งอัน
เอ้ยนี่ไงยี่สิบห้าล้านใครจะไปมีวะเอ๋ เจ็ดล้านกูยังมีแค่เจ็ดล้านเองกูต้องรีบขี้ก่อน
ไปเบ่งสิไปเบ่งสิ
เออเบงก่อนเบงก่อน อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูนี่ มึงดู
อุ้ย
อึสองร้อยเก้าสิบสองกิโลกรัมโอ้โห วิธีทำอึใหญ่ครับทุกคน นี่ไงมาละห้าร้อยอ่ะห้าร้อยกิโลกรัมอ่ะตอนเนี้ยเฮ้ยอย่าบังกูอย่าบังกู
โอ้อย่าบังโทษนะไอ้โอ้โหห้าร้อยกิโล
ขายทั้งหมดได้ สองพันเองอ่ะเอ้ยทำไมมันถูกจังวะต้องกินผักกินอะไรก่อนแป๊บนึง
นี่มึงไม่เรืองแสงไงมึงทำให้เรืองแสงกันดิ
โอ้โหทำยังไงอ่ะมันต้องยี่สิบห้าล้านนี่
เติมสีเติมอะไรหน่อยเติมกระหล่งกระหล่ำเปล่า
อืมเนี่ยเติมอยู่โอเคมาละ มาแล้วติดแล้วติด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 เผ็ดแล้วติดเผ็ดแล้วอุ้ยไอ้ที่นั่นก็เอาว่ะเอ้ยขโมยแม่งดิโอ้แล้วขโมยแม่งดีกว่าวะเอ้ยมันกำลังขี้อยู่อุ้ยไอ้ที่นั่นมันขโมยแม่งดีกว่าวะ
ไอ้เหี้ย
น่ะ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 ขโมยแม่งแบบขโมยแม่งแบบเออน่ะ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 
ไอ้นี่ก็เติมเยอะเหรอ
ไอ้ผู้หญิงปะไอ้ผู้หญิงปะโดนกูยี่สิบเก้า
ไอ้ตัวไหนตัวผู้หญิงนะ
Robux กูเอาหมดตัว
<laughs> Yeah, boy.
ปึ๊บมาแล้วกูขโมยแม่งหมดเลย มาดิกูขโมยอึแม่งอะฉันต้องการขายทั้งหมด เอ้ามันบอกว่าฉันต้องการขายสินค้าทั้งหมดตรงคงคลังของฉันทั้งหมดเอ้ยขายไปแล้วทำไมมันได้น้อยจังวะนี่กูต้องซื้อ faster อีกเหรอแบบอึไวอะ What the หกร้อยอะ
หกร้อยกิโลเหรอไอ้เหี้ยคือแบบว่ามึงเข้าเข้ารัศมีวงกลมตรงเนี้ย ลองถือตรงกลางดูดิ
ใครเห็นก็ต้องร้องอ่ะตอนนี้อึใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยสามหกร้อย
ทำไมกดกินอะไรวะเมื่อกี้ทำไมมันใหญ่จัง
เอาก็ไปเข้าร่วมกลุ่มเหมือนดีมันอึคูณสองแต่ว่ามันไม่ได้มันขายก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นอ่ะรู้สึกนะ หมื่นหมื่นสามเองทั้งหมดอ่ะเฮ้ยไอ้นี่คืออะไรอ่ะสายฟ้าอ๋อภูมิคุ้มกันจากโจรกรรมป้องกันไม่ให้อึของคุณถูกขโมยโหมีกันอึด้วยเหรอเฮ้ยนี่คืออะไรแอบเบ่งขี้อยู่คนเดียวเหรอ
เออมุมนี้แม่งบรรยากาศแม่งได้ว่ะ เอ้ยพี่ดามลองหันหันหันหน้าเข้ามานี่ดิ
หันไหนหันไหนนี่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 
ที่มาหันตูดเข้านี้หันตูดเข้านี้ลองมาตรงนี้ลองมาตรงนี้ ลองมาอ้าวเฮียไปไหนแล้ววะอ้าวเฮ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยบั๊ก
เฮ้ยมึงไปไหนอะ
เฮ้ย ติดอยู่ข้างในโอ้โหบั๊ก
ใช่เหรอมึงเข้าไปทำเข้าไปข้างในได้ไงมึงเอเดฟเหรอเอาเอาเอามีดฟันขอบเหรอ
เออเมื่อกี้เอามีดเฉือนไง
เฮ้ยเฉือนยังไงวะเข้าไปด้วยดิ
เอาพี่เตียงผลักเข้ามาดิหันหน้าเข้า
หาทางเข้าไปหนึ่ง
เออ
หันหน้าเข้าเหรอเนี่ยเหรอ
อยู่ข้างในแล้วเนี่ยเออ หันหน้าเข้าไอ้นั่นน่ะให้ขี้มันผลักเข้ามา
อืมไม่เห็นเข้าเลย
เหมือนไอ้เต็ปอะ หันหน้าเข้าทางเอาเอาตูดอะเข้าทางทางทางอันเนี้ย
ฮะ โอ้โห
ตูดหันหน้าหันหาหินตูดหันหาหิน
อีขี้เอ้ย มันอ่ะได้ไหม
ฟังดิเออนั่นแหละอ่าลองดู ไม่ก็ลองกระโดดขึ้นไปเมื่อกี้โอ้โหติดบั๊ก
<laughs> รู้แล้ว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 วิธีรู้วิธีเข้าไปแล้ว
ได้ไหม เออ
ต้องทำนี้
เออนั่นแหละ
นี่ต้องเดินต้องเดินให้ตกลงล่างก่อน
ไม่มึงต้องเอาดันอย่างนี้ นี่กูเข้ามาแล้วเห็นไหมอีกรอบละ
เฮ้ยไอเชี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้บั๊กเหรอ
ไม่ใช่หัน
เนี่ยไม่แปลกใจทำไมมึงโดนแบนหลายเกมเนี่ยเจ็ดร้อยกิโลกรัมว่ะตอนนี้เราได้สูงสุดเจ็ดร้อยว่ะทุกคน เชี่ยมหาอึ
โอ้โหเฮียลองซูมออกกูดิไอ้
อันนี้กูโดนลงล่างแล้วโอ้
อันกี่ตัวนี้
ยโอ้ยกูตก
แล้วลงทำไมวะน่ะ ของหายไหมน่ะ
โอเคไม่เป็นไรมึงขึ้นมาแล้ว
จนผมเล่นเสร็จเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของเกมนี้มันคืออะไรเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าผมก็ได้ขี้ก้อนที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะฮะคือถ้ามันไม่เติมตังค์เนี่ยก็ได้เรื่อยๆอยู่แต่ผมจบละ